สุขภาพกายที่ดีเริ่มต้นได้จากการให้เวลาตัวเองได้หายใจช้าๆ เหมือนจังหวะชีวิตของลุ่มน้ำแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม เมืองเล็กๆ ที่ซ่อนเคล็ดลับการดูแลกายใจเอาไว้ในวิถีธรรมชาติ การดูแลร่างกายไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แค่การเดินช้าๆ ท่ามกลางธรรมชาติ ก็ช่วยให้หัวใจทำงานดีขึ้น กล้ามเนื้อได้ขยับ และยังลดความเครียดได้อย่างน่าทึ่ง ที่คลองโคน การออกกำลังกายคือการได้ออกแรงจากวิถีชีวิตจริง ไม่ว่าจะลงเลน เก็บหอย หรือพายเรือ ก็เป็นการใช้มัดกล้ามเนื้อแบบครบทุกส่วน โดยไม่ต้องเข้ายิม อาหารดีก็ช่วยให้สุขภาพกายแข็งแรงขึ้นอีกขั้น อย่างเช่นปลาทูแม่กลอง เสริมโปรตีนดี ผักพื้นถิ่นจากสวนปลอดสาร ช่วยเสริมวิตามิน และเพิ่มภูมิคุ้มกัน สมุทรสงคราม คือแหล่งอาหารจากธรรมชาติที่เต็มไปด้วยคุณค่า
มีอะไรก็แบ่งปันนะคะ ในตลาดน้ำอัมพวาค่ะ มีความสุขดีค่ะ ลูกค้าก็น่ารักค่ะ
ก็คืออยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวาก็คือมีความสุขค่ะ ก็คือชาวบ้านช่วยเหลือกันและกันค่ะ แล้วก็พึ่งพาอาศัยกันและกันค่ะ
พื้นที่ออกกำลังกายของที่นี่ไม่ต้องลงทุนมากมาย แค่สวนสาธารณะริมแม่น้ำก็เป็นเวทีให้ทุกวัยได้ขยับ ได้เหงื่อ และได้สุขภาพกายที่ดีไปพร้อมกับความสุขใจ การพักฟื้นร่างกายไม่จำเป็นต้องเงียบสนิท แค่ได้ยืนในที่ที่ทำให้ใจสงบ ร่างกายก็พร้อมเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สุขภาพกายที่ดีเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากการขยับเล็กๆ การเลือกอาหารดีๆ และให้ธรรมชาติช่วยเติมพลัง สมุทรสงครามอาจเป็นคำตอบใหม่ของการกลับมาดูแลตัวเองอีกครั้ง